ครับคุณผู้ชมนะครับ วันนี้มาตามเลขอาจารย์แม่กับลุงป๋องนะครับ
ทำอะไรกับประเทศไทยเขา ฮะไอ้น้องแยกแม่เด้อสันดาน
ลุงป๋องอธิบาย เลขให้เบิ่งหน่อยนะครับนักหน่อยหนึง
ตีแหงนะ ให้มาเธอไว้หนองปฏิกีตุ๊ก
ก็ ไม่อย่างไรเขาก็ตามปกอะครับ
แสดงมาทากีมันมีน้ำใจหนูคนไทยนะกีมีน้ำใจตลอดกีมันเคยแรงน้ำใจ
ครับ
นะครับก็คือแปรปกเนาะแต่ปกอาจารย์แม่คือเก่า
ครับ แปลปกอาจารย์แม่
นี่ครับปกฉลากสร้างสรรค์เพื่อชุมชนนะชุมเชยตลาดโรงพักเก่าสันพยาจังหวัดชัยนาท
ครับ ครับ
เพื่อแปลมันแล้วก็มองไปก็งงๆอยู่
อืม
แล้วก็แปลไปตามนี่นะก็ กระเป๋าก็98นะครับ
ครับ
ก็จะมีเสื้อมันมีเลข5มันตัวเอสอะเลข5เยอะ เอามาเบิ้ล55ก็บ่น่าเครียด
อืม
ก็มีพวกถ้วยกาแฟ ศูนย์ได้แล้วมีพวกกล่องอะไรสี่เหลี่ยม
ครับ
หนึ่งก็มาจากไอ้นี่ขาดตั้งกระโดอยู่ตัวเดียว ก็เลยว่าน่าจะมีอยู่ประมาณนี้
ครับ
นะก็เลยไล่ไปไล่มากับมักเด็กลาง
มักเลขมัก
ก็เอาในอาจารย์แม่นะครับ
ครับ
นี่ละ4084เป็นเลขล่าง
ครับ
เลขบนก็ นี่ละอยู่ในอาจารย์แม่คือเขา
โอ้ ให้หกโต้เลยตัวนี้
ก็ให้ประจำนี่คือตัวหัว
ตัวหัวครับ
ยังไม่ได้เขียนมันกลายเป็น6ตัวไปเลย ไม่ได้เขียนหัว
อ๋อ
รางวัลที่หนึ่ง
รางวัลที่หนึ่ง <laughs> ให้รางวัลที่หนึ่งไปเลย
เขียนเป็น6ตัวบ่เขียนหรอก ตัวหัว
<laughs> ครับ
จากแม่นมาหลายแบบเงินขึ้นไปซื่อๆ
ครับ
แต่บ่ได้เชื่อดอก
ครับ
มันก็พยายามให้เน้นแต่แค่ตัวท้ายนะมันบ่ยากหรอก6 ตัวมันเป็นไปบ่ได้สิแม่นปานนั้น
อืม ครับ
แค่2ตัวก็ยากแล้วอันนี้คือเลขฝัน
ครับ เลขฝัน125
มันฝัน25แต่ว่า
ครับ
ในรูปมันมีอย่างคือเลข1 1เลข7แบบนี้แล้วก็เลยเอา อันนี้ใส่ไปนำ
ครับ
ใส่มากแนวคำนวณก็อยู่ประมาณนี้
ครับ
นี่คือเลขฝันแยกแยะเอาอาจารย์แม่แล้วก็ปกติ
ครับ
คือ เซนเตอร์เรา9ก็เป็นอย่าง9 1 9 7 9 8 9 5 9 0 9 4ก็ได้แบบนี้ก็ได้
ครับเส้นเตอร์เขาคือเก่า
9
นะครับ
ผมไงออก
ไผมักตัวใดก็เอาไปจับใส่เอา
ก็มีอยู่5ตัวประมาณนี้
ครับ
บ่เกิน6ตัว
ครับ
ลูดก็ได้
รูดอ๋อ
90 ถึง99ก็ได้
อืมนี่
อยู่ประมาณนี้เนาะ
ครับ
โอเค
แล้วก็ตัวเนี้ยคือเลขมักคือเลขอีหยังลุงปอง
ก็คิดเลขคิด
เลขคึด
คำนวณนี่ละคำนวณล้วนๆ
เลข ครับหมายถึงเลขมักเลยแหละเนาะลุงปองเนาะคำนวณนำมักนำ นะครับคุณผู้ชม
โอเคก็ประมาณนี้ละ
นี่ครับนะครับผมสำหรับเลขลุงป๋อง เปิดกรอบอาจารย์แม่นะครับขอบคุณลุงป๋องหลายครับผมขอบคุณครับขอบคุณครับ